ที่ยี่สิบ
นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีเกิดอุบัติเหตุ สิบแปด ครั้ง เสียชีวิต สี่ ราย บาดเจ็บ ยี่สิบห้า ราย ตามที่จังหวัดอุบลราชธานีได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้หัวข้อหลักในการรณรงค์ชื่อว่าชีวิตวิถีใหม่ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ กำหนดช่วงเวลาการดำเนินการรณรงค์ควบคุมเข้มข้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม เจ็ด วัน เป้าหมายเพื่อให้ประชาชนเดินทางสัญจรอย่างปลอดภัย และมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในระดับจังหวัดและระดับอำเภอ มีการจัดตั้งจุดตรวจร่วมบนเส้นทางสายหลัก มีจุดบริการประชาชนด่านชุมชนในถนนสายรอง และถนนในเขตชุมชนและหมู่บ้านเป็นจุดตรวจ ซึ่งจุดตรวจหลักมีทั้งหมด ห้าสิบ จุด จุดตรวจรอง จุดบริการประชาชนจำนวน สองร้อยสามสิบเก้า จุด ด่านชุมชน สองพันเจ็ดร้อยสี่ จุด และจากผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมาในช่วง เจ็ด วันอันตรายพบว่าเกิดอุบัติเหตุ สิบแปด ครั้ง มีผู้เสียชีวิต สี่ ราย และมีผู้บาดเจ็บ ยี่สิบห้า ราย ช่วงอายุของผู้ประสบอุบัติเหตุสูงสุดคืออายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ปี ส่วนสาเหตุและพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนด รองลงมาคือดื่มแล้วขับตามลำดับ ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือรถจักรยานยนต์ ประเภทถนนที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด และหากเปรียบเทียบกับสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนการเกิดอุบัติเหตุลดลง สอง ครั้ง ผู้เสียชีวิตเท่ากับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และบาดเจ็บลดลง สอง ราย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้ฝากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมถอดบทเรียน และประเมินคุณภาพของศูนย์ปฏิบัติงาน ในการรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุในครั้งนี้ด้วย
ร้อยหกสิบสามคิดเป็นผู้ถูกดำเนินจากปีหกสี่อยู่ยี่สิบร้อยละยี่สิบห้าจุดสี่เจ็ด